สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้องจนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 25 เป็นข่าวระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ทีมงานเห็นว่ายังไม่มีประกาศใดที่มีความ เหมาะสมที่จะมาทำย่อยประกาศ ในครั้งนี้จึงเสนอเฉพาะเรื่องของยำข่าว เรามาติดตามกันเลยนะคะว่ามีเรื่องราวใดบ้าง ยำข่าวชุดแรกเนี่ยนะคะมาจากกรมศุลกากรนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ประกาศ เป็นประกาศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ กรมศุลกากรและหน่วยงานภาครัฐที่กำกับ สินค้าที่นำเข้าส่งออกและนำผ่านนะคะ ที่จะต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลใบอนุญาตระหว่างกันนะคะ ซึ่งก็มีทั้งสิ้นด้วยกัน 4 ประกาศนะคะ เป็นเรื่องของสำนักมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กรมการค้าต่างประเทศ กรมโรงงาน แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ก็มีการเพิ่มเติมพิกัดศุลกากรและรหัสสถิติที่จะเชื่อมโยงกัน รวมไปถึงมีการยกเลิกพิกัดศุลกากรบางพิกัดนะคะสำหรับบางหน่วยงาน นั้นเชื่อว่าเรื่องของการปรับปรุงดังกล่าวเนี่ยค่ะ ทางผู้ที่ให้บริการเรื่องโปรแกรมนะคะ ก็คงเอาไปอัปเดตในโปรแกรมของพวกท่านแล้วนะคะ เวลาทำใบขนก็คงจะมีการเตือนกันว่าสินค้าประเภทนี้ต้องมีใบอนุญาตนะคะ หรือถ้าท่านไม่แน่ใจอย่างไรก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมศุลกากรในประกาศต่างๆที่ว่านี้นะคะ ยำข่าวเรื่องต่อมานะคะ มาจากกรมศุลกากร เป็นประกาศที่ 46/2566 ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นประกาศที่แจ้งให้ผู้นำเข้าทราบว่า ในเวลานี้นะคะ ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ในความตกลงอาเซียนญี่ปุ่น ในใบรับรองถิ่นกำเนิดจะเปลี่ยนพิกัดนะคะ ที่แสดงในใบรับรองถิ่นกำเนิด จากพิกัดในปี 2002 มาเป็นปี 2017 นะคะ ก็ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป แล้วก็ในประกาศดังกล่าวก็จะมีตารางเปรียบเทียบพิกัดให้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวตารางเปรียบเทียบพิกัดเนี่ยค่ะ ศุลกากรได้นำเอาไปวางไว้ให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราแก้ไข HS Code เป็น 2022 นะคะ แต่อันนี้ตารางนี้ก็ยังปรากฏอยู่ในประกาศที่ 46/2566 เพื่อความสะดวกของผู้นำเข้า กรมศุลกากรยังมีประกาศอีกฉบับหนึ่งนะคะ แต่ออกโดยกองนโยบายและอุทธรณ์พิกัดอัตราศุลกากรนะคะ เป็นประกาศที่ 1/2566 ลงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นเรื่องที่ทางกองนโยบายและอุทธรณ์พิกัดอัตราศุลกากร ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของถิ่นกำเนิดสินค้านะคะ ออกประกาศเพื่อทำความเข้าใจประเด็นกระดาษฟอร์ม E ในรูปแบบ ESS นะคะ ก็คือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ออกโดยจีน ซึ่งที่พบกันอยู่ที่เป็นประเด็นก็คือว่า กระดาษเนี่ยมันไม่เป็นสีขาวทั้งฉบับนะคะ มันอาจจะมีขอบเป็นสีชมพู เป็นสีส้ม เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ทั้งนี้เนื่องมาจากว่า ข้อผิดพลาดทางการพิมพ์ของผู้ส่งออก ซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้คงเป็นประเด็นจนกระทั่งกองนโยบาย และอุทธรณ์พิกัดอัตราศุลกากรนะคะ มาออกประกาศนี้เพื่อทำความเข้าใจกันนะคะ สิ่งที่อยู่ในประกาศก็คือว่า เนื่องจากว่าตัวรูปแบบฟอร์ม E ที่อยู่ในรูปแบบ ESS เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรสามารถตรวจฟอร์มได้จากเว็บไซต์ของศุลกากรจีน และ CCPIT ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ออกฟอร์มนะคะ ซึ่งหากพบว่ามันถูกต้องตรงกัน กับฟอร์มที่เราไปเปิดจากเว็บไซต์แล้วเนี่ยค่ะ ก็ยอมให้ รับตัวฟอร์ม E ซึ่งอาจจะไม่ได้ขาวจั๊วะนะคะ ปฏิบัติพิธีการศุลกากรได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ยำข่าว ครั้งนี้ก็คงเกี่ยวข้องกับกรมศุลกากรทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะ อันแรกก็มีถึง 4 ประกาศ อันนี้ก็อีก 2 ประกาศ รวมเป็น 6 ประกาศสำหรับคราวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม